กลับมาแล้วเหรอที่รัก
อ่านหนังสือกับเขาด้วยเหรอ
นี่คืออะไร
เป็นความลับเนี่ย
บางความสัมพันธ์
ผมจะไปด้วย
คือโทษทีนะ เขาไม่ได้เชิญคุณ
อ๋อเหรอ
อยู่ได้ถ้าใจถึง
Nothing can stop me, I can't get enough. Playing with danger is bad behavior.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้รีวิวหนังเรื่อง Expendables 4 นะครับ โคตรคนทีมมหากาฬ 4 อันนี้ไม่ต้องใส่หรอก ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ยอมรับเลยว่าไม่รู้จักหนังเรื่องนี้นะครับ <laughs> มาก่อนแต่ว่า จากที่ใช้คำว่า 4 เนี่ย ก็เดาว่าคงเป็นภาคที่ 4 ใช่ไหมไม่แน่ใจนะครับ มันอาจจะเป็นแค่ชื่อเรื่องก็ได้ แต่ผมไม่รู้จริงๆนะบอกเลยผมไม่รู้หาเหวอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้สักอย่างเลยก็เข้าไปดูอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ผมสมัครผมมี M Pass ไงสมัครเป็นรายเดือนอยู่แล้วผมก็ดูหนังแม่งทุกเรื่องอะแล้วก็เห็นเรื่องนี้ นักแสดงดังเยอะไงทั้ง Sylvester Stallone เจสัน สเตแธมแล้วก็เมแกนฟ็อกซ์นะครับนางเอกที่ดังมากๆ แล้วก็หลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้จักจากบท ของ Transformer แล้วก็โอ้โหเด็ดมากทุกเรื่องเลย เมแกนฟ็อกซ์แล้วก็ ที่สำคัญก็มีโทนี่จาด้วยนะครับโอ้นักแสดงบู๊ชาวไทยของเราเลยนะครับโอ้โหมันทำให้ยิ่งทำให้แบบ ก็อยากไปดูนะคือ เพราะตัวนักแสดงล้วนๆอะเอาจริงๆเรื่องเนี้ย <laughs> แต่พอไปดูจริงๆแล้วก็มันดีนะครับแต่ว่า สนุกมากก็ตัวเนื้อหาของเรื่องก็คือมันอะสุดยอดมากคือผมค่อนข้างชอบนะโอเคเลยแหละแล้วก็โทนี่จากับเจสัน สเตแธมเนี่ยจริงๆก็เคยแสดงร่วมกันมาแล้วนะในเรื่อง Fast 7นะครับแต่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยโทนี่จาจะมีบทแค่นิดเดียวเองก็ตัวประกอบอะเอาง่ายๆนะครับ แต่ว่ามาเรื่องนี้โทนี่จามีบทเยอะมากด้วยนะโอ้ถือว่าเราควรจะแบบภูมิใจมากนะ คนไทยแบบไปอยู่ในหนังฮอลลีวูดแบบเนี้ยแล้วแบบเป็นตัวเด่นด้วยอ่ะถือว่าแบบเป็นตัวที่มีบทเลยด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็ในเรื่องเนี้ย ระบุเลยว่าเป็นคนไทยเลยด้วยซ้ำนะในตัวละครอ่ะและเจสัน สเตแธมก็มาเมืองไทยอีกแล้วนะครับไม่รู้เป็นอะไรเมืองไทยข้างไหนอย่างเรื่อง The Meg อย่างเงี้ยทั้งสองภาคเลยก็ เป็นเจสัน สเตแธมเล่นเรื่อง The Meg ด้วยใช่ไหมก็ มาที่เมืองไทยมาถ่ายที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็มีฉากหนึ่งมาที่ไทยเลยนะแบบโอ้บอกเลยว่าแบบขึ้นชื่อตัวสอนเลยไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นฉากที่เจสัน สเตแธมเนี่ยมาตามโทนี่จานี่แหละก็ได้มาเจอกันฉากนี้นะครับเป็นฉากแรก ถือว่าเป็นหนังแบบโหดนะโหดแบบติดเรทเลยอะแบบว่ายิงเลือดสาดหัวหลุดอะไรโอ้โหสมองกระจายมีไส้ไหลอะไรอย่างเงี้ย ก็ โหดเลยนะเลือดเต็มไปหมดอะนะครับ ทั้งโหดแล้วก็ ตลกด้วยแบบ เกรียนอะคือแบบคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยแบบดิบๆไปเลย ยิ่งถ้าแบบถ้าเป็นพากย์ไทยก็คือแบบโอ้โห เกรียนมากนะครับ เป็นแบบก็เป็นทีมปฏิบัติการทีมนึงอะแบบเป็นทีมบู๊อันนี้ผมก็ขออภัยนะ อาจจะแบบเจาะลึกรายละเอียดอะไรไม่มากนะแล้วแบบคนในทีมอย่างเงี้ยก็ผมชอบนะแต่ละคนก็มีแบบ character ที่แบบจำได้ง่ายดีอะไรเงี้ยแบบมีความโดดเด่น เป็นของตัวเองนะครับผมชอบ อีกคนเนี้ยคนผิวสีอะไม่รู้ชื่ออะไรนะครับในเรื่องนั้นชื่ออีซี่มั้งหรือว่าสักอย่างเนี่ย ผมว่าแบบ มันดูตลกตลกดีอะคือหน้าตาแบบเขาแบบ หน้าตาเขาแบบ หน้านิ่งๆอะหน้านิ่งๆแต่ว่าคำพูดอะมันตลกนะตลกแบบ นิ่งๆอะ คำพูดของไอ้ตัวละครเนี่ย ผมชอบนะ แล้วก็โอ้ผมว่าหลายคนน่าจะถูกใจคนนี้เลยนะผู้หญิงอีกคนหนึ่งในเรื่องอะที่ผม บอล ขาวๆหน่อยอะแบบผมบอลๆหน่อยมั้งแล้วก็จะมีรอยสักเต็มตัวเลยนะรอยสักเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ แต่ว่าผมว่าน่าจะถูกใจหลายคนเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องหาวาร์ปแล้วนะครับ ก็เจสัน สเตแธมก็เหมือนเดิมครับเล่นยังไงมองยังไงมันก็ เป็นบุคลิกเดิม เป็นบทบาทเดิมเราก็จำเขาไว้ต้องเก่งต้องบู๊อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาพจำอยู่แล้วเนาะ ก็เหมือนกับ The Rock อ่ะไม่ต่างกันอ่ะเรา The Rock จะไปเล่นหนังเรื่องไหนเราก็เรียกแค่ The Rock เราก็มองเป็น The Rock อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย เจสัน สเตแธมจะเป็นเล่นหนังเรื่องไหนมันก็เหมือนกันหมดก็คือเจสัน สเตแธมอ่ะแบบ แอ๊กแอ๊กเก๊กเก๊กแล้วก็เท่อ่ะ แล้วก็ซิลเวสเตอร์ สตาโลนนะอันนี้ spoil ไปแล้วกันนะเพราะว่าหนังเข้ามาประมาณ 2-3 วันแล้ว ตอนแรกอะก็นึกว่าตายเพราะว่าตอนแรกจะตายใช่ไหมถ้าใครดูแล้วก็น่าจะรู้ ผมก็คิดนะว่าเอ้ย ออกมาแป๊บเดียวเองเหรอมีบทแค่นี้เนี่ยนะแล้วก็ตายเลยตายตั้งแต่ต้นเรื่องอะตายตั้งแต่ภารกิจแรกของเรื่องอะไรเงี้ยสุดท้ายไม่ตายเฉยเลยมาเฉลยตอนหลังโหพีคมากนะครับโผล่มาเฉยเลยไว้ก็ไม่มีอะไรพูดมากนะเพราะว่าผมไม่รู้จักหนังเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกไปเลย ผมก็มาดูแล้วก็รู้เรื่องนี้แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันเป็นภาคที่4หรือเปล่าหรือว่ามันแค่ชื่อหนังอันนี้ต้องขออภัยจริงเดี๋ยวผมต้องไปขอหาข้อมูลที่หลัง <laughs> หาข้อมูลที่หลังทำคลิปไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราแค่มารีวิวเฉยๆนะครับไม่อะไรมากอยู่แล้วแต่ก็ถ้ามันมีภาคมาก่อนหน้านี้แล้วมันเป็นภาคต่อจริงๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะเพราะว่าผมก็ดูรู้เรื่องอ่ะก็อะไรประมาณนี้ครับก็มาให้คะแนนกันดีกว่านะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เท่าไหร่ดีอันนี้คิดหนักหน่อยนะอยู่ระหว่าง8กับ9นี่แหละ8แล้วกันอ่ะ8เต็ม10ไปเลย ช่วงนี้ ผมมีแต่หนัง9เต็ม10มาเยอะๆนะหลังๆที่รีวิวเรื่องอะไรก็ตาม9เต็ม10 9เต็ม10มาทุกเรื่อง แต่ว่าเรื่องนี้ ก็เป็น เรื่องที่ตกลงมาหน่อยเป็น8นะครับ เพราะว่าถ้า ใครติดตามกันมาเนี่ยดูคลิปผม ที่ผมรีวิวหนังมาทุกคลิปเนี่ยผมจะให้ผมเป็นคนที่ให้เยอะมากอ่ะผมจะไม่เคยต่ำสุดเนี่ยผมคือแค่7เลยในช่องผมที่ผมเคยทำไปในต่ำสุดคือ7เลยจริงๆนะครับถ้า8นี่คือชอบถ้า9คือชอบมากถ้า10คือโคตรรักนะครับซึ่ง10เนี่ยมีเรื่องเดียวคือ Avatar The Way of Water เรื่องอื่นยังไม่เคยให้นะก็ยังไม่มีเรื่องไหนกินได้อะถ้าเกิดมาแทนที่ในใจอวตารได้ก็ ค่อยว่ากันนะครับแต่คงไม่มีหรอกถ้าจะมีก็เป็นอวตารภาคต่อๆไปด้วยกันนี่แหละก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็มารีวิวสั้นๆเลยนะครับบอกความรู้สึกบอกอะไรกันแล้วก็ให้คะแนนตอนท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง The Funny ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามเพจ Facebook The Funny แล้วก็ Sucker Guy Channel ด้วยนะครับแล้วก็ คุกกี้หมูทองนะครับก็เข้าไป ถ้าสนใจนะครับเป็นขนมไส้สับปะรดหรือว่าสตรอเบอรี่ก็ได้นะ แต่แบบเคลือบด้วยแบบเป็นตัวหมูว่าผมขึ้นรูปไปให้ดูนะครับก็สนใจก็สั่งไว้ ที่ Shopee ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ